วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดอกเตอร์สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์สมศักดิ์ อรรฆศิลป์ อธิบดีกรมการแพทย์ ดร. Rick Brown Programme Manager Health Emergencies and เอ เอ็ม อาร์ at WHO Thailand นายแพทย์กิตินันท์ อนรรฆมณี ผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล องค์การมหาชน หรือสพร นายแพทย์มานัส โพธาภรณ์ รองอธิบดีกรมการแพทย์ แพทย์หญิงนฤมล สวรรค์ปัญญาเลิศ ที่ปรึกษากรมการแพทย์ และผู้บริหารกรมการแพทย์ร่วมตรวจเยี่ยม หอผู้ป่วยโควิดส่วนขยาย หกบวกหนึ่ง กรมการแพทย์ แอท สบยช พร้อมให้กำลังใจทีมบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการทำงาน โดยมีนายแพทย์สรายุทธ บุญชัยพานิชวัฒนา ผู้อำนวยการสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนี และคณะให้การต้อนรับ
I'd like to um, just say that everyone here is doing a fantastic job. I hope all of the patients that are staying here will feel comfortable and encouraged to have received their care in such a great environment. And also to all the staff working here, just keep doing the fantastic work that you've been doing so far.
ครับก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะในนามสรพวันนี้คงไม่ใช่เฉพาะของผู้ป่วยโควิดนะครับผมว่าทีมสบยชทั้งหมดเลยนะครับเราเห็นความทุ่มเทความเสียสละในการที่ ทำงานดูแลประชาชนอย่างดีนะครับเกินขอบเขตปกติของที่เราทำนะครับโดยฐานความรู้ด้วยนะครับเพราะเราที่สรพมาเนี่ยส่วนหนึ่งเราเราไม่ได้มาแต่ชื่นชมให้กำลังใจเราเราดูว่าถูกหลักวิชาด้วยไหมนะฮะก็ผมก็คิดว่ายินดีเป็นอย่างยิ่งนี่ที่เห็นสบยชเนี่ยใช้ฐานความรู้ร่วมกับกับ ความทุ่มเทของเจ้าหน้าที่ในการออกแบบระบบกระบวนการดูแลซึ่งผมว่าได้มาตรฐานที่ดีนะครับโอกาสพัฒนาคงมีบ้างเล็กๆน้อยๆเราคงเรียนรู้และต่อยอดกันไปผมชวนตลอดว่าสบยชเนี่ยจะเป็น center หนึ่งของการเรียนรู้ การดูแลผู้ป่วยโควิดที่ดีสำหรับโรงพยาบาลสนามอื่นๆต่อไปด้วยเป็นกำลังใจอีกครั้งนะครับส่วนท่านผู้ในการกังวลว่าเดี๋ยวเดี๋ยว accredit re-accredit จะเป็นยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวจริงๆเนี่ยเจ้าแม่คนนี้มาเองนะครับนะครับเราเราเข้าใจโรงพยาบาลเดี๋ยวเราจะมีการปรับกระบวนการเยี่ยมสำรวจให้สอดคล้องกับภาระงานของทุกๆที่ที่เพิ่มขึ้นครับ
ค่ะด้วยงานที่ทำอยู่สิ่งที่ทำคือ quality อยู่ในหัวใจอยู่แล้วค่ะ ดังนั้นเวลาที่เราเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแม้แต่การนำองค์กรไม่ต้องเปิดตำราค่ะ ท่านผู้นำท่านผอทำให้เห็นนี่คือทำได้มาตรฐาน การสื่อสารการประชุมที่เกิดขึ้นทุกอย่างเป็นมาตรฐาน ดังนั้นอาจารย์ไม่ต้องกังวลกับการ accredit เพราะว่าอาจารย์ได้ accredit ตัวเองแล้วด้วยการทำงานค่ะ